สวัสดีทุกท่านนะครับ นะสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็นักศึกษา นะครับที่เรียนวิชากฎหมายแรงงานกับอาจารย์นะครับ วันนี้อาจารย์ก็จะมาสรุปคร่าวๆ เกี่ยวกับในเรื่องของพรบคุ้มครองแรงงาน นะครับพุทธศักราช 2541 นะครับซึ่งเป็นกฎหมายหลัก นะครับเป็นกฎหมายหลักในการ นะครับในการที่จะรู้ถึงในเรื่องของสิทธิและหน้าที่ของ ลูกจ้างเป็นหลัก นะครับลูกจ้างเป็นหลัก นะครับขึ้นชื่ออยู่แล้วครับว่าเป็นการคุ้มครองแรงงาน นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะมาดูประเด็นหลักนะครับในส่วนของพรบคุ้มครองแรงงาน นะครับ การบังคับใช้นะครับ นะจริงๆพรบคุ้มครองแรงงานเนี่ยนะครับ นะ เริ่มมาตั้งแต่ปี 2541 นะครับที่มีพรบฉบับนี้ แล้วก็มีการแก้ไขอยู่เรื่อยๆนะครับแก้ไขอยู่เรื่อยๆนะครับ นะ มีการแก้ไขอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ในเรื่องของ สาระสำคัญก็คือพรบฉบับนี้ นะครับพรบฉบับนี้เป็นการจ้างงานของหน่วยงานเอกชน หน่วยงานของเอกชนนะครับ คุณจะทำห้างไปทำงานห้างสรรพสินค้าร้านค้าเล็กๆอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสถานประกอบการของเอกชน นะครับไม่ว่าจะมีสัญญาจ้างหรือไม่ นะครับอันนี้เข้าข่ายหมด นะครับ คนที่เป็นแรงงาน นะครับคนที่เป็นแรงงานทุกคนนะครับที่อยู่สถานประกอบการ แล้วก็ไม่มีการเลือกปฏิบัติด้วยว่าจะเป็นเชื้อชาติอะไรศาสนาอะไรเพศอะไร นะครับ แต่กฎหมายฉบับนี้ ไม่ได้บังคับใช้กับการจ้างงานของ หน่วยงานราชการ แล้วก็รัฐวิสาหกิจรวมถึงโรงเรียนเอกชนด้วยนะครับพรบคุ้มครองแรงงาน นะครับก็จะไม่ได้ใช้บังคับในส่วนเหล่านี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปทีละประเด็น นะครับว่ามันมีเรื่องอะไรบ้างนะครับ เวลาการทำงาน นะครับก็จะมีอยู่2งาน2ประเภท อย่างแรกก็คืองานทั่วไป นะครับงานเล็กๆน้อยๆนะครับงานที่แบบว่า ทั้งใช้แรงแล้วก็ใช้ความรู้ความสามารถ นะครับ โดยทั่วไปก็จะให้ไม่เกิน8ชั่วโมงต่อวัน และรวมทั้งหมดไม่เกิน48ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นะครับคุณอาจจะทำน้อยกว่านี้ก็ได้แล้วแต่สถานประกอบการ นะครับแล้วแต่ถ้าเป็นงานอันตรายอย่างเช่น คุณไปทำงานในเหมืองแร่ คุณไปทำงานในถ้ำ หรือคุณไปทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะเสี่ยงอันตราย นะครับ หรือคุณอาจจะอยู่โรงกลั่นน้ำมันอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เป็นงานอันตราย ก็จะลดลงมาหน่อย นะครับ ก็ไม่เกินวันละ 7 ชั่วโมง และรวมกันนะครับ ไม่เกิน 42 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นะครับ เพราะฉะนั้นใน 1 วันเนี่ยนะครับนะ ตามกฎหมายก็คือไม่ให้เกินนี้อยู่แล้ว นะครับ คุณจะทำมากกว่านี้ ทำน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ คุณอาจจะทำน้อยกว่านี้ก็ได้ นะครับ ขึ้นอยู่กับสถานประกอบการที่จะเป็นคนกำหนด เวลาการทำงานปกตินะครับ ช่วงเวลาพัก แน่นอนเราก็ทำงานมานะครับ 3-4 ชั่วโมง ใน 1 วันเนี่ยนะครับนะ ก็จะมี ช่วงเวลา ในการพักอยู่ อาจจะเป็นช่วงพักเที่ยง นะครับ หรืออาจจะเป็นช่วง กี่โมงถึงกี่โมงก็ว่าไปนะครับ วันละ 1 ชั่วโมง นะครับ นะ ก็ให้มีเวลาได้พักบ้าง นะครับ หรือ นะครับ บางสถานประกอบการ มีการทำงานล่วงเวลา หรือที่เราเรียกกันว่า OT นะครับ นะ ถ้าเกิดมีทำงานล่วงเวลาก็ต้องให้เขาพักเหมือนกัน นะครับ ให้เขาพักเหมือนกัน นะครับ วันหยุด จะมีวันหยุดประจำสัปดาห์ อันนี้ขึ้นอยู่กับสถานประกอบการจะเป็นคนกำหนดเอง นะครับ ว่าคุณจะให้หยุดว่าเขาจะให้หยุดวันไหน ไม่เหมือนกันนะ อย่างน้อยๆ สัปดาห์ละไม่น้อยกว่า 1 วัน นั่นหมายความว่าสถานประกอบการเขาอาจจะให้หยุด 2 วันก็ได้ 3 วันก็ได้ นะครับ โดยลูกจ้างก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับค่าจ้าง อย่างที่2ก็คือวันหยุดตามประเพณี นะครับ ก็คือวันหยุด ตามราชการ นะครับ อะไรต่างๆ ปีละไม่น้อยกว่า 13 วันโดยได้รับค่าจ้างตามปกติ อีกอันนึงก็คือวันหยุดพักผ่อนประจำปี ทำงานครบ 1 ปีนะครับ มีสิทธิ์ที่จะหยุด ปีละไม่น้อยกว่า 6 วัน โดยได้รับค่าจ้างอยู่ นะครับ วันลา มันมีลาหลายประเภท เช่นลาป่วย นะ ลาป่วยได้เท่าที่ป่วยจริง โดยได้รับค่าจ้าง นะครับ ปีละไม่เกิน 30 วัน เขากำหนดให้แค่นี้ จะป่วยร้ายแรงแค่ไหน นะครับ ลาประเภทที่2คือลาทำหมัน นะครับ ก็ลาได้นะครับ ตามที่แพทย์เป็นคนกำหนดว่าให้ลาได้วันไหน 3ก็คือลากิจ นะครับปีละไม่น้อยกว่า3วัน นะครับ โดยได้รับค่าจ้างเหมือนกัน นะครับแล้วก็มีลารับราชการทหาร นะครับนะ ถ้าสมมุติว่ามีจดหมายมานะครับสมมุติว่าอาจจะมีการเรียกตัวไปฝึกวิชาทหารอย่างเงี้ย นะครับ นะ ก็ได้รับค่าจ้างนะครับไม่เกิน60วันนะครับ แล้วก็จะมีลาฝึกอบรม ก็ลาได้ตามระเบียบ นะครับแล้วก็มีลาคลอด นะครับ ลาคลอด นะครับ การทำงานล่วงเวลา การทำงานในวันหยุด ถ้าจะให้ลูกจ้างคุณทำ คุณก็ต้องขอความยินยอมจากลูกจ้างคนนั้น นะครับ นะ งานบางงานมันต้องทำต่อเนื่อง นะครับถ้าเกิดว่าเราหยุดเนี่ยนะครับนะ อาจจะเกิดความเสียหายกับงาน ก็ได้ นะครับแต่ว่าวิธีที่ดีก็คือว่า คุณคุยกับลูกจ้างเขาดีๆ ถ้าคุณอยากให้เขาทำงาน นะครับ นะ คุณคุยกับเขาดีๆนะครับ นะ ทีนี้ชั่วโมงการทำงานล่วงเวลาเนี่ยนะครับนะในวันหรือในวันหยุดก็แล้วแต่นะครับ นะรวมกันแล้วเนี่ยนะครับต้องไม่เกิน36ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นะครับ ค่าล่วงเวลาในวันทำงานปกติ นะครับก็ไม่น้อยกว่า 1.5 เท่า ล่วงเวลาในวันหยุด ไม่น้อยกว่า3เท่า ลูกจ้างมีสิทธิ์ได้รับค่าจ้างในวันหยุด ได้รับค่าจ้างวันหยุด1เท่า ไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าจ้างในวันหยุดก็รับค่าทำงาน ในวันหยุด2เท่านะครับของอัตราจ้างต่อชั่วโมง วันทำงาน สมมติว่าถ้าเกิดวันหนึ่ง คุณอยากจะลาออก นะครับ นะตามกฎหมายก็คือต้องบอกกล่าวล่วงหน้า นะครับต้องบอกกล่าวล่วงหน้า อย่างน้อยๆเนี่ยนะครับนะ1งวดการจ่ายค่าจ้าง นะครับอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับไม่น้อยกว่า1งวดการจ่ายค่าจ้างหากนายจ้างเลิกจ้างโดยที่ลูกจ้างเขาไม่ได้มีความผิด และไม่ได้บอกกล่าวล่วงหน้า นะครับต้องจ่ายค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าถึงวันที่มีผล นะครับเป็นการเลิกจ้าง นะครับบางทีเนี่ยนะครับนะ ถ้าเขาแจ้งล่วงหน้าก็โอเค ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดว่าลูกจ้างเขาไม่มีความผิดอะไร แล้วก็เขาก็ไม่ได้บอกล่วงหน้าอยู่ๆเขาอยากจะลาออกอย่างเงี้ย นะครับ ถ้าตามกฎหมายก็คือต้องจ่ายค่าจ้างอยู่ดี นะครับ ค่าชดเชยนะครับเราอาจจะเคยเห็นข่าวนะครับว่าบางบริษัทเนี่ยนะครับนะปิดกิจการ นะครับ พอปิดกิจการเสร็จเนี่ยนะครับนะ ก็ต้องมีจ่ายค่าชดเชยให้กับคนที่ทำงาน นะครับตามระยะเวลาที่คุณทำงานอยู่ นะครับ นะเบื้องต้นก็คือ ถ้าเราทำงานครบ120วันก็คือ3เดือน นะครับ ก็จะได้ค่าจ้างอัตราสุดท้าย นะครับ ยิ่งอายุงานมากขึ้น ค่าจ้างอัตราสุดท้ายก็นับวันเพิ่มขึ้นตาม นะครับไม่ว่าจะเป็นครบ1ปี3ปี6ปี10ปี20ปีก็ตามนะครับนะ อันนี้ก็คือในกรณีที่เลิกจ้างปกตินะครับหรือปิดกิจการอะไรก็แล้วแต่ นะครับ กรณีที่ นายจ้างไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยมีกรณีไหนบ้าง อย่างแรกก็คือเรื่องของทุจริตต่อหน้าที่ นะ อย่างที่เรามักจะได้ยินกันบ่อยก็คือว่า องค์กรมีการยักยอก มีการฉ้อโกงนะครับ อะไรต่างๆ 2จงใจทำให้นายจ้างได้ความเสียหาย พูดง่ายก็คือลูกจ้างคุณไปกลั่นแกล้ง นะครับคุณไปทำให้นายจ้างเขาได้รับความเดือดร้อน นะครับ3นะครับเกิดเหตุประมาทเลินเล่อเป็นเหตุให้นายจ้างได้ความเสียหายคือไม่ว่าคุณจะจงใจหรือคุณจะประมาทก็ตาม นะครับ นายจ้างเขา ก็มีสิทธิ์ที่จะไม่จ่ายนะครับ4นะครับฝ่าฝืนข้อบังคับหรือคำสั่งอันชอบด้วยกฎหมาย และนายจ้างได้ส่งเตือนเป็นหนังสือแล้วเว้นแต่กรณีที่มันเป็นร้ายแรงไม่ต้องมีหนังสือเตือน โดยหนังสือเตือนมีผลบังคับไม่เกิน1ปีนับตั้งแต่วันที่ทำผิด คุณมีหนังสือเตือนไป แต่คุณยัง นะเขาเรียกว่ายังเฉยอยู่นะครับ ยังเฉยอยู่ก็เลย ให้ออกแล้วก็ไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยได้5นะครับละทิ้งหน้าที่การงาน3วันติดต่อกันโดยที่ไม่มีเหตุสมควร ก็ไม่ต้องจ่ายก็ได้6นะครับได้รับโทษจำคุกตามคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก ถ้าเกิดคุณได้รับโทษจำคุกตามคำพิพากษาคุณก็ต้องออกจากงาน ทันที นะครับโดยที่ไม่มีค่าชดเชยอะไรทั้งนั้น นะครับ ลูกจ้างหญิง กรณีที่ลูกจ้างหญิงที่เขาตั้งท้องมีครรภ์ต่างๆนะครับ มันมีข้อจำกัดอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลา หลัง 4 ทุ่มถึง 6 โมงเช้าในวันถัดมา ก็จะไม่ให้ทำงาน ไม่ให้ทำงานล่วงเวลา วันหยุดก็ไม่ให้ทำ ห้ามเลิกจ้างลูกจ้างหญิงเพราะเหตุมีครรภ์ นะครับคุณจะมาบอกว่าเฮ้ยคุณท้องแล้วคุณทำงานไม่ได้ ไม่ใช่นะครับ คนตั้งครรภ์ไม่ใช่โรคร้ายแรง นะ คนผู้หญิงตั้งครรภ์ผู้หญิงเขามีลูกไม่ใช่เป็นโรคร้ายแรง เลิกจ้างไม่ได้นะครับ ทีนี้ แรงงานเด็ก แน่นอนถ้าต่ำกว่า15เขาไม่ให้จ้างอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็น15ถึง18นะครับนะก็จ้างได้ แต่ คุณจะต้องแจ้งการจ้างงานนะครับให้กับ เจ้าพนักงานที่คอยตรวจแรงงาน บอกเขาด้วยว่ามีเด็กต่ำกว่า18มาทำงานอยู่ที่ร้านของคุณ และเรื่องเวลานะครับ ถ้ามีเด็กทำงาน ก็อย่าให้เขาทำงานหลัง 4 ทุ่มถึง 6 โมง ของวันถัดไป นะครับกฎหมายมันระบุไว้เลยนะครับ กรณีที่มีการ หักค่าจ้างอันนี้หักไม่ได้ แต่ มันก็มีกรณียกเว้นอยู่อย่างเช่น เรื่องของยื่นภาษี ก็ต้องหักไป2ก็คือสหภาพแรงงานก็ต้องมีหักค่าบำรุงไป3นะครับกรณีที่มีสวัสดิการมีหนี้สวัสดิการมีสหกรณ์ อะไรต่างๆนะครับ นะ เราก็ต้องบอกลูกจ้างเขาด้วยว่า ถ้ามี หัก ส่วนของสหกรณ์ส่วนของสวัสดิการก็ต้องหักไปนะ4นะครับเงินประกัน ชดใช้ค่าเสียหายนะครับ5นะครับเป็นเงินสะสมตามข้อตกลงนะครับ นะ คือนอกนั้น หักไม่ได้นะครับ นอกจากเนี้ยนอกจากที่อธิบายมาเนี่ยมันหักไม่ได้นะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับ เขาจะไม่ให้เรียกหลักประกันในการทำงาน ยกเว้นบางตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับการเงินแล้วก็ทรัพย์สิน อย่างเช่นงานบัญชีอย่างเงี้ย หรืองานเก็บ เงินเก็บอะไรต่างๆนะครับมันก็ต้องมีหลักประกันในการทำงาน เพราะงานพวกนี้มันก็เป็น คือเอาง่ายๆมันไม่ใช่เงินของตัวเองอะ มันเป็นเงินของบริษัท คนที่เป็นผู้บริหารเขาก็จะไว้วาง ใช้คำว่าไว้วางใจให้คนมาทำงานแต่ก็จะมีการเก็บหลักประกันในการทำงานเผื่อว่าอะไร เผื่อว่าลูกน้องที่ทำเกี่ยวกับเงินมันจะยักยอกเงินตัวเอง แต่งบัญชีเท็จอย่างเงี้ย เขาก็จะเรียกไปก่อน นะครับ กรณีที่มีบทลงโทษ นะครับบทลงโทษไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับแรงงาน นะครับ โทษสูงสุดก็คือจำคุกไม่เกิน4ปี หรือปรับไม่เกิน2ล้านบาท นะครับทั้งจำทั้งปรับก็มี ต่ำสุดก็คือปรับไม่เกิน 5,000 บาทนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นโทษที่ อัตราค่อนข้างนะครับค่อนข้างสูงพอสมควร นะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะมีอีกประเด็นหนึ่งนะครับ ถ้ายังจำกันได้นะครับตอนช่วงสถานการณ์โควิด นะครับ ช่วงที่เรา ถูกเลิกจ้างบางคนก็อาจจะยังไม่ถูกเลิกจ้างแต่ทำงานไม่ได้ นะครับมันก็จะมีในเรื่องของ การเอางานเนี่ยนะครับนะไปทำที่บ้านหรือทำที่ไหนก็แล้วแต่ นะครับแต่อันนี้เนี่ยต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับอาจารย์บอกไว้ก่อนว่า มันมีแค่บางตำแหน่งเท่านั้น ที่จะทำงานแบบ anytime anywhere บางตำแหน่ง มันมีอย่างนั้นได้อย่างเช่น แอดมิน ไม่จำเป็นคุณจะต้องไปนั่งทำนี่ก็ได้ ในสถานประกอบการก็ได้ คุณก็จะไปทำงานที่บ้านของคุณ หรือคุณจะไปทำงานที่อื่นอย่างเงี้ย นะครับ แต่ตัวคุณเนี่ยเป็นพนักงานอยู่เพียงแต่ว่าตัวเนื้องานไม่จำเป็นคุณจะต้องเข้าออฟฟิศก็ได้ หรือบางองค์กรอย่างเงี้ยนะครับให้เข้าออฟฟิศแค่3วันต่อสัปดาห์ นอกนั้นคุณไม่ต้องเข้า คุณก็ทำงานคุณไป นะ มันมีแบบนี้ แต่บางตำแหน่ง ก็ไม่ได้จริงๆ ต้องไปทำงานในสถานประกอบการ นะครับต้องไปทำงานในสถานประกอบการเป็นลูกจ้างเหมือนกันแต่ต้องไปทำงานในสถานประกอบการมันเป็นแค่บางตำแหน่งเท่านั้น นะครับ นะ ก็สำหรับในเรื่องของการคุ้มครองแรงงาน นะครับสำหรับในเรื่องของการคุ้มครองแรงงานอาจารย์อยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะครับนะทุกคนได้รับรู้ในเรื่องของข้อนี้ไว้เพราะว่าอะไร วันหนึ่งเนี่ยนะครับ วันหนึ่งเนี่ยเราก็จะไปเป็นแรงงานเหมือนกัน ให้เราได้รู้สิทธิ์ของตัวเองว่าสิทธิ์ของเราเนี่ยหน้าที่ของเราในฐานะแรงงานเนี่ยนะครับนะ มันทำอะไรได้บ้าง ทำอะไรได้บ้าง นะ แน่นอนแทบทุกคนเนี่ยนะครับนะก็จะไปเป็นแรงงานในอนาคต นะครับอันนี้ก็ขอฝากเอาไว้ นะครับขอฝากเอาไว้ นะครับสำหรับในเรื่องของพรบคุ้มครองแรงงาน นะครับก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดมีข้อสงสัยอะไรก็แล้วแต่นะครับนะ สามารถที่จะ พิมพ์มาถามนะครับอยู่ที่ใต้คอมเมนต์ นะครับพิมพ์ที่ใต้คอมเมนต์ได้ นะครับ โอเคถ้านะครับโอเคนะครับ ก็ สำหรับในเรื่องของพรบคุ้มครองแรงงาน ก็จะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกการรับชม นะครับ ขอบคุณ ทุกการติดตาม นะครับสำหรับวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ